สวัสดีตอนเช้าครับผมเช้านี้ผมปั่นจักรยานมาทุ่งนานะผ่านคอกเป็ดนะฮะ เป็ดไล่ทุ่งแหละนะ <laughs> นะครับผม ผมคิดว่าไข่เป็ดลูกละสี่บาทผมบอกเอ่อ เจ้าของว่าผมขอซื้อไข่เป็ด หนึ่งร้อยบาท ท่านผู้ชมรู้ไหมผมได้ไข่เป็ดมาเท่าไหร่ ได้ไข่เป็ดมาห้าสิบฟอง <laughs> เจ้าของบอกว่าไข่เป็ดต้องเข้าไซส์เล็กขายใบฟองละสองบาทครับผม <laughs> ผมซื้อ ซื้อไปร้อยหนึ่งได้ห้าสิบฟองนะครับผม อันนี้ก็คือวิถีชีวิตของชาวนากับเป็ดไล่ทุ่งนะครับผมนะฮะจริงๆแล้วไข่เป็ดถึงจะลูกจะเล็กแต่ว่าไข่จะมันนะครับผมไข่จะแดงนะ นะครับผมเพราะว่าเขาเก็บเกี่ยวแล้วนะเป็ดก็อยู่ในทุ่งนาครับผมในนี้ตอนนี้กำลังเล่นน้ำมีความสุขอยู่ครับผมนะฮะ นะครับผมมาซื้อไข่เป็ดฟองละสองบาทกับลุงม้อยนะครับแต่ต้องปั่นจักรยานมาในทุ่งนะครับผมสวัสดีครับ